สวัสดีค่ะ ฝนค่ะ วันนี้ฝนมีประสบการณ์และเรื่องราวดีๆจะมาแชร์ให้ผู้ที่สนใจอยากจะลดน้ำหนักแบบฝนนะคะ ก็คือฝนได้ทดลองสินค้าตัวหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ใช้เวลาแค่สองเดือนในการลดน้ำหนักลงไป สิบเจ็ด กิโลค่ะ ปกติฝนก็เป็นคนที่อ้วนมาก ไปไหนใครๆก็จะถามว่าท้องกี่เดือนกี่เดือน แล้วก็ฟังแบบนี้มาจนชินแล้วค่ะ สิบปีก็ <laughs> ได้ยินคำถามอย่างนี้ก็มันมันชินแล้วค่ะ ก็เราอ้วนจริงๆก็ตามนั้นนะคะ ก็ อยากจะรู้ไหมคะว่าคืออะไรสินค้าตัวนี้ก็คือนี่ค่ะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ไฟโตวี่ดีท็อกตัวนี้ค่ะ ช่วยให้ฝนมีชีวิตใหม่อะค่ะ รูปร่างหุ่นใหม่เชิม แล้วก็ช่วยในเรื่อง ไฟโตวี่นี่นะคะ ไม่เฉพาะลดน้ำหนักได้อย่างเดียวนะคะ ยังช่วยในเรื่องเอ่อขับสารขับสารพิษออกจากร่างกายค่ะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องป้องกันโรคหัวใจโรคมะเร็ง สรรพคุณของเขามีมากมายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลดแบบฝนนะคะ แชร์ประสบการณ์กับฝนได้ค่ะ ฝนยินดีให้คำปรึกษานะคะ โทรมาตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ